อีกดอกจ้าอ้าวพี่น้อง ดอกนี้ก็บ่แพ้ไผเนาะพ่อพ่อมีเนาะสองดอกสวยๆจ้าอ้าวแพ็คคู่อีกแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้าเก็บเลยเนาะบานนี้
นี่เนาะ
งามกว่าเก่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้ามื้อนี้เข้าป่าคือเก่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเมงตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพิกัดเก่าคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้ากะไปลุ้นไปชมกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมานคือมื้อวานบ่เนาะ
ครับผม
มื้อวานนี่มานคักนะจ้าพี่น้องมานเป็นเฮ็ดก่อเนาะมื้อวานเนาะ
แม่นครับ หลังจากฝนตกมือหนึ่งเนาะสิเป็นจังไดครับมื้อนี้
แม่น แม่นจ้ามื้อนี้อากาศเปลี่ยนจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อากาศหนาวจ้ากลับไปลุ้นไปชมกันเบิ่งจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมานบ่จ้า
ไปครับ
ไปกันเลยจ้า โอ้ยพี่น้อง สองดอกแรกแหกหมานจ้า เฮ้ย มาทุกมือเนาะ
แม่นครับ
ยังได้บานจ้าพี่น้อง อีกดอกจ้า
จูมเพิ่นเนาะ
แมนจ้า ก่อแดงจ้า อีกดอกจ้า อีกจุ้มจ้า อีกดอกจ้าพี่น้องจ้า อีกดอกจ้า ดอกหนึ่งจ้ามื้อนี้อากาศหนาวเนาะพอประมีเนาะ
ครับหนาวแห้งครับ
หมู่บ้านฝนตกจ้า เป็นจังไหน โอ้แม่ปามีอยู่ถึงพี่บ่เห็นเลย ลุ้นนะพอปามีนะแม่ปามีไปคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมานคือมื้อวานบ่จ้า กลางโพน <laughs> เห็นแต่หัวคนจ้าพี่น้องจ้า อีกดอกหนึงจ้า มื้อนี้อากาศหนาวใส่เสื้อแขนยาวสองชั้นพุ่นเด้อจ้าพี่น้อง ฝนตกแล้วก็หนาวบ้านนี้
เห็ดบดสิออกอีกบ่
คืออยู่
หนาว
แต่หน่อยคือสิถือเหยียบเนาะพี่น้องเนาะ ภูมินี้ ดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหลายดอกอยู่จ้านี่อีกดอกนึง นี่ผู้จกเล็งเลยเอ้าแล่น เฮ็ดปลายฤดูจ้ะพี่น้อง แต่ว่าฝนตกถือเลย อยู่นี่อีกจ้ะพี่น้องจ้า ขาเลยเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
อีกดอกจ้า จูงงามๆจ้า
บ้านเลยเนาะ
มาทุกมื้อก็ยังได้บานอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ตาบดีปานใดตัวแม่ปลาหมีนี่ ยังอยู่โพนเขาอยู่นะพอปลาหมีเนาะ
ครับ
อีกดอกจ้า จุ่มบ่ใหญ่กับบานบ่ใหญ่เด้อจ้าพี่น้องเฮ็ด ต้นกระเพาะปลาหมีกับแม่ปลาหมีไปอีกจ้า สองดอกจ้า อีกดอกจ้า สองดอกอีกแล้วจ้า อ้าวพี่น้อง จุ่มนี่สามดอกจ้า
งามเนาะ
แม่นจ้ามีแต่ขาใหญ่ๆจ้า ก่อแดงล้วนๆจ้าพี่น้อง ดอกนี้ก็บ่แพ้ไผเนาะพ่อพ่อมีเนาะ
แม่นครับ ดอกนี้กำลังสิโผล่ครับ
<laughs> อยู่เป็นๆ
ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
จ้า
หมู่เดียวกันครับ ยังอยู่ในหมู่เดียวกันอยู่ครับ
วิดขึ้นดีวิดขี้ดินขึ้นมาก็แม่นว่าบานอโรดเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าหากไม้หัดเพิ่นจ้าพี่น้องจ้าดอกนี่ นั่นโอ้ย
ขายาวอยู่เนาะ
จ้างามอยู่จ้า ผมนี่ขาอยู่เลิกจ้าพี่น้อง ขาสั่นพอ ก่อแดงหลังแตก <laughs> มันถือแดดจ้าพี่น้อง ดอกนี้บานแล้วจ้า บานใหม่จ้ะ สูนตะกองบ่ ดอกจ้า อยู่ข้างพอร์ตยาง เฮ้ย
ดอกหน่อยเพิ่นอยู่ทางหลุม
เอาเอาเอาไปได้ดอกน้อย ดอกสวยๆจ้า สองดอกจ้าพี่น้องจ้า สองดอกงามๆจ้า ล้างเขียวหนาแลแม่บะหมี่เอามาเลยดอกหนึ่ง อีกดอกจ้ายังอยู่โพนเดียวอยู่เนาะพอบะหมี่เนาะ
แม่นครับ ห่างกันมาเนาะ
จ้า ขาอยู่ลึกเด้อจ้ะ ดอกนี้เห็นแต่หัว ดุนขาโอ้ขาบ่ยาวปานใดเนาะ
ผมเดียวกันครับ
อีกดอกจ้า
น้องลาแล้วนี่เนาะ
แม่น <laughs> เกิดข้าง คุ้มมันหน่อยเนาะ
แม่นครับ
อีกดอกจ้า สองดอกสวยๆจ้า
แปดเนาะแนวนี้เนาะ
แฝดจ้าแฝดฮักของกันนี่แฝดจ้า นี่อีกดอกนึงจ้า มีหมูด้วยจ้าพี่น้อง อุ้ยขาใหญ่ดีอยู่จ้า
เห็นเนาะ
แม่นจ้า มีขาเลยละ ดอกงามๆอีกแล้วจ้าพี่น้อง แนวใดนี่แนวใด
หางกกใหม่เนาะ
โอ้ย
ได้คาอยู่เนาะ
ได้อยู่จ้า ทางนี้อีกจ้า
ผมเดียวกันเนาะ
แม่น บางทีล่ะเพิ่นหมดขึ้นมาทันได้ เพิ่นขา หากไหมจ้ะ ดอกงามๆจ้า จุ่มงามๆจ้า เห็นอีกสองดอกจ้าพี่น้องนี่จ้า อยู่ใต้โคนไหมเด้อแม่ปลาหมีแหนมลอดโคนจ้ะ ดุนน้ำกันไปอีกจ้า
หมู่เดียวกันเนาะ
อ้าวแพ็คคู่อีกแล้วจ้า งามๆจ้า
อีกดอกครับ หมู่เดียวกันเนาะ
จ้า
หมู่เดียวกันอีกครับ
เห็นแต่หัวด้วยจ้ะพี่น้องจ้าดอกนี้
สีแบบกันเลยเนาะ
จ้าเดี๋ยวแม่ปามีที่เอาขาเพิ่นขึ้นมาจ้ะ พูด
ดอกน้อยเป็นแม่ปะมิ
โอ้แม่ปามีข้า เครือ <laughs> ข้าเครือเขาบ่ได้ ดอกหนึ่งจ้า ผมตะโลโคกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่ทางไหนมีอีกเด้อพ่อพ่อมี่
โอ้
นี่จ้าพี่น้องจ้าสามดอกเด้อจ้ะ
นี่เนาะ
ผมตะโลโคกนี่สำคัญเนาะ
แม่นครับ พอได้เหลือเนาะ
จ้า สามดอกสวยๆจ้า อีกดอกจ้า จุ่มหนึ่งจ้า อีกจ้า อุ้ยขางามเห็นจ้ะ ดอกนี้ขายาวนาน สองดอกเหี่ยงกัน แม่ปะหมี่ปีนใบตองออกจ้ะเพิ่นอยู่จังสิ ใบตองหนาจ้ะพี่น้องในนี้ ดุนความหมานกับแม่ปามีไปอีกจ้าใบตองหนากับสิขายาวเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
สวยๆเนาะ
แม่นจ้ายาวก็ยาวคักพี่น้อง โอ้ยขายาวพิษหมูเฮงเนาะ
แม่นครับ
เครือไม้หาดเพิ่นเพิ่นตกขึ้นบ่ได้ คิดว่าขาคือสิใหญ่อยู่ อุ้ย
โอ้ ดอกก็ใหญ่แม่ปะมิ
จ้า ดอกนี้ก็เห็นแต่ดอก มั้งขา มีจกพุ่น <laughs>
ของแท้เนาะ
ของแท้
สดๆครับ
พี่น้อง <laughs>
ขนาดดอกใหญ่เนาะ
แม่นจ้าใบตอง
มันเกือบพอเห็นครับ
ใบตองหนาแห้งเดียนเก็บเลยจ้า หุยมีมุด มุดคันมุดคัน แต่สู้แม่ปามี่ไม่ได้ ดอกนึงจ้า จูมจ้ะ อีกจูมหนึ่ง แม่ทางนี้ไม่เห็นจ้ะพี่น้องจ้า อุ้ย <laughs> อีกดอกจ้าเหมือนในพี่น้องเข้ากระไรเนาะพอประมาณเนาะ
แม่นครับ
บานแล้วจ้ะบานกับบานบ่ใหญ่เด้อจ้ะ อิหยังเอ้ยแน่นี่ อิหยังเอ้ย
จักดอกเลยเนาะสองอยู่ดอก
สองดอกจ้า จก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  สองดอกอีหลี
แปดเนาะเนี่ย
แฝดจ้า เนาะบัดนี้ดอกเดียวจ้ะ งามแพ็คคู่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง เก็บผักแล้วบ่จ้ะพ่อพ่อมี่
เอา
เก็บเลยเนาะบานนี้ มีแต่งามๆจ้า มีแต่สีแดงๆจ้ะ อีกดอกจ้าอุ้ย น้ำเละน้ำแทงตัวพอปะมีอุ้ย
ระวังระวัง
ดอกนึงจ้า อุ้ยน่ะ ก็กอเด็กคักเดยวนี่แท้ นกหาวขนาด เบิ่งจ้าพี่น้องจ้า
ระบบแบบๆให้เห็นเนาะ
จ้า ดอกใหญ่เลยเด้จ้ะ มึงเน่มึงเน่พอปะมี ดึงหยาแห้งดอกนี่ ปะมีเห็นดอกหนึ่งจ้ะเห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นดอกหนึ่งก็บ่ได้เอิ่นพอปะมี มาเห็นหมู่เพิ่นจังได้เอิ่นเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
ไปคนละโฮมจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ดอกงามเป็นตะแกงแสบแห้งจ้ะพี่น้อง สามดอกจ้า สีบ่เข้มจ้ะ มังขาขานาน พี่น้องว่าแม่ปะมีตัดขาออกหลายเสียดาย
สิ้นเนาะ
แม่นจ้า เมื่อย <laughs> สงสัยเมื่อย
ขึ้นบ่ได้เนาะ
อุ้ย มึงนี่ ขาใหญ่แห้ง
สีสดเนาะ
จ้ะผมเคยได้เคยหมานจ้ะพี่น้องเมื่อวานถ้าได้ดอกบานเนาะในนี้เนาะ
แม่นครับ
บานใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้า
ยังสดงามๆคือเก่าครับ
เห็ดแม่ปะหมี่ข้าวดินอ่อนซ้อนก็เลยเก็บมาอีกจ้ะพี่น้อง
แวบๆครับ
ดอกที่สองจ้า
ตรงนี้เนาะ
จ้ะ
งามคือเก่าครับ
งามกว่าเก่า <laughs> บุย
ยืดขาขึ้นนะอู้ขา
บุยพี่น้องจ๋า บุยบุย โผดคักเนาะ ขาเป็นขาจ้ะ อีกดอกจ้า
ยังอยู่ผมเดียวกันเนาะ
แมน
อู้ขางามครับ
ขวดให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยจ้ะนาน พูด ดอกที่สี่คือหน่อยแท้
ก็มีละแต่ละหมเนาะแต่ละหมู่ครับ
จ้า ดอกที่ห้าจ้า โผลโผลเคยได้เคยมานนี่ <laughs>
มันคือเก่าเนาะ
จ้า
สวยๆครับ
มีแต่สวยๆเลยจ้ะพี่น้องเหมือนเอ้า <laughs>
โอ้ขายาวเนาะ
จ้า แตกเลยจ้าดอกนี้
คืออะไรเนาะ
แม่นจ้ะสีจูมเพิ่น ถึงเพิ่นก็มีขาอยู่เด้อจ้ะ มีขาอยู่ บ่มีตองปิดเลย
หมูเพิ่นเนาะ
จ้ะ สองดอกจ้า
ผมนี่บ่ใหญ่เนาะ
แมน เห็นแวบๆขอนเต็ง แดงล้างสามจ้ะพี่น้อง ก่อแดงจ้า เก็บก่อแดงและเก็บนาแลจ้า เห็นแต่ดอกจ้ะพี่น้อง จูมจ้า บ่ใหญ่คือยามนั้นเนาะ ยามนี้มีดอกใหญ่ดีเด้ ดอกหนึงจ้านาแล ดอกนี้ขาโยกจ้า อุ้ยสีงามแห่งจ้าดอกนี้ นั่นแหละลังสีชมพู สองดอกจ้า ดอกแข็งแข็งเลยจ้ะ จูมนึงจ้า ขาบ่ยาวเนาะ
ตรงนี้อยากเป็นเปะๆเนาะ
แม่น งามคักจ้ะพี่น้องจ้า ดอกหนึ่งจ้า ดอกงามๆจ้า ผึ้งขาลายจ้านำแต่เฮ็ดก่อหลายหมู่บ้านบ่ได้เข้ามามื้อนี้วาย
คนนี้ก็หายแล้วเนี่ย มีอีกบ่ทางหน้านะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่เด้ดอกหนึ่ง
ใช่ละ
พี่
อืมเอาเก็บเลย
โอ้ยังงามอยู่ยังแข็งอยู่ เอ๊ะ บานกับบานแข็งอยู่จ้า
ท้องเพิ่นยังดีอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ สองจูมจ้าบาทนี่
ยังดีอยู่เนาะ
แม่นจ้า
ถือแดดซื่อๆครับ
หลังซ้ำจ้า จูมหนึ่งจ้า ผึ้งขาลายจ้า แม่ทับแม่ทับ เอื่อยเนาะเอื่อยเอื่อยเอ้ย
งามอยู่เนาะ
แม่นจ้า ผึ้งเขาสีชมพูจ้าดอกเล็กเนาะพอประมาณเนาะ
ครับโอ้งามเนาะ
จ้า ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้า สองดอกจ้า องค์นกหน่อยหรือว่าหนาหวานจ้า ผึ้งขาลายจ้า นาเลจ้า พี่ หากไม่บ่หลายเด้อหากขึ้นบ่ได้ จูมงามๆจ้ะ จูมพอดีแกงจ้ะพี่น้อง แกงจะเฮ็ดกอ
แม่นผึ้งขาวบ่แม่น
แม่น
โอ้หน่อยขนาดเนาะ
หน่อยสิเป็นยังจุกุขึ้นมาสิบานเลย แต่กล่องฝาวแห้งพอปะหมี่เกือบล่ม ผึ้งขาลายจ้า บือ ผึ้งขาลายจ้า ผึ้งขาลายจ้า หนาวบ่เลยเหียนลง
คือ
เฮ้ยล่ะ
ดอก
โอ้ย
ดอกนี้แห้งคัก
ของแท้เป็นบ่
มีได้แต่ดอกนะ
โอ้ยได้อยู่ แข็งดีอยู่ ผึ้งขาลายจ้า ผึ้งขาลายจ้า
ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ ครับผมผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นเรื่อยๆแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้าผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าจ้าพี่น้องหลักๆก็สิเป็นเห็ดกอเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผมถ่ายลงกระตาให้เรื่อยๆเนาะ
แม่นจ้ากอแดงจ้าพี่น้องไก่มาได้เห็ดผึ้งขาลายจ้าแล้วก็ เห็ด นาแลจ้าพี่น้องเห็ดผึ้งเขาสีชมพูก็ได้ดอกนึงเนาะ
แม่นครับ
ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้าผลงานมื้อนี้ก็หมานคือเก่าจ้าพี่น้องหลักๆก็กอแดงจ้า
ผลงานไกลๆเนาะ
จ้า
ครับผมดอกงามๆอยู่ทางล่างก็หลายอยู่เนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
เพราะว่าสีใดกอแดงเป็นหลักครับมื้อนี้
แม่น
ก็มาไม้เพิ่งคาลายทีหลังเนาะ
จ้า
กับเพชรนาแลครับ ครับผมผลงานแต่ละมือก็อาจสิได้บ่คือกันเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
บางมือก็สิออกเป็นหมู่ครับบางมือก็สิออกห่างๆเนาะแล้วแต่มือครับ
จ้า
แต่ว่าก็ยังคงความหมานคือเก่าเนาะ
มื้อนี้ก็ จ้ามื้อนี้ก็หมานคือเก่าจ้าพี่น้องก็ลุ้นกันมื้อต่อมื้อเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ว่าสิมีเฮ็ดหยังเกิดแน่จ้า จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมลุ้นกันต่อว่าเฮ็ดหยังสิออกครับพี่น้อง ลุ้นกันมือต่อมือครับ